สติปัฏฐาน สามารถที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม ดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉท แต่ก็ไม่ใช่ว่าสติปัฏฐานจะเกิดได้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะได้ เข้าใจว่าอะไรเป็นอาหารของสติ เพราะว่าทุกอย่างที่จะเจริญขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีอาหาร ข้อความในอังคุตตรนิกายทัศกนิบาตตัณหาสูตร ข้อความบางตอนมีว่า ก็อะไรเป็นอาหารของสติปัฏฐาน ควรกล่าวว่าสุจริตสาม เพื่อที่จะไม่ให้ขาดสตินะคะ แล้วก็ประพฤติทุจริต เพราะเหตุว่า ถ้ากิเลสยังมีกำลังแรงนะคะ เป็นผู้ที่กระทำทุจริตอยู่เสมอ แล้วก็หวังที่จะให้สติปัฏฐานเกิดเนี่ยค่ะ ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะเหตุว่าสติปัฏฐานเป็นสติขั้นที่สูงกว่าสติทั่วๆไป ก็อะไรเป็นอาหารของสุจริตสาม ควรกล่าวว่าการสำรวมอินทรีย์ ก็อะไรเป็นอาหารของการสำรวมอินทรีย์ ควรกล่าวว่าสติสัมปชัญญะ ก็อะไรเป็นอาหารของสติสัมปชัญญะ ควรกล่าวว่าการทำไว้ในใจโดยแยบคาย คือการพิจารณาโดยแยบคาย ก็อะไรเป็นอาหารของการพิจารณาโดยแยบคาย ควรกล่าวว่าศรัทธา ก็อะไรเป็นอาหารของศรัทธา ควรกล่าวว่าการฟังธรรมะ ก็อะไรเป็นอาหารของการฟังธรรม ควรกล่าวว่าการคบหาสัปบุรุษ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการดังนี้ การคบสัปบุรุษที่บริบูรณ์ ย่อมยังการฟังสัทธรรมให้บริบูรณ์ การฟังสัทธรรมที่บริบูรณ์ ย่อมยังการพิจารณาโดยแยบคายให้บริบูรณ์ การพิจารณาโดยแยบคายที่บริบูรณ์ ย่อมยังสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ สติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ ย่อมยังการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การสำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ ย่อมยังสุจริตสามให้บริบูรณ์ สุจริตสามที่บริบูรณ์ ย่อมยัง สติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์ ย่อมยังโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดที่บริบูรณ์ ย่อมยังวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ วิชชาและวิมุตตินี้มีอาหารอย่างนี้และบริบูรณ์อย่างนี้ ต้องค่อยๆเจริญไป อบรมไป เรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะค่อยๆสังเกตรู้ลักษณะของสติในขณะที่กุศลจิตเกิด